รู้หรือไม่ครับว่าถนนหลายสายในกรุงเทพตั้งตามชื่อคนในยุครห้าถนนหลายสายที่เราขับผ่านกันทุกวันนะครับเขาไม่ได้ตั้งชื่อกันมั่วๆนะครับเขาตั้งชื่อเพื่อให้เกียรติกับบุคคลสำคัญในยุครัชกาลที่ห้าจะมีถนนอะไรบ้างไปดูกันเลยครับถนนสาทรนะครับตั้งตามชื่อหลวงสาทรราชายุกต์นะครับหรือยิ้มบุคคลสำคัญในยุครัชกาลที่ห้าที่มีส่วนในการสร้างชุมชนและก็ถนนของสาทรนะครับและอย่างบ้านของเขาก็คือตรงบ้านสาทรที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ครับถนนสุขุมวิทนะครับตั้งตามชื่อของพระพิศาลสุขุมวิทซึ่งก็เป็นหนึ่งในขุนนางที่มีความสำคัญในยุคสมัยนั้นนะครับถนนพิษณุโลกนะครับตั้งชื่อตามเจ้าพระยาพิษณุโลกประชานาถซึ่งเป็นหนึ่งในลูกของรัชกาลที่ห้าและก็มีบทบาทสำคัญทางการเมืองในยุคสมัยนั้นครับสุดท้ายก็คือถนนราชดำเนินนะครับหลายคนอาจจะบอกอ้าวมันไม่ใช่ชื่อคนนี่จริงๆถนนนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเชื่อมระหว่างพระบรมมหาราชวังหรือวัดพระแก้วที่เรารู้จักกันนะครับไปยังพระราชวังดุสิตครับเป็นไงกันบ้างครับขับผ่านกันบ่อยแต่ว่าอาจจะยังไม่รู้กันใช่ไหมครับแล้วมีใครรู้อีกบ้างว่าถนนไหนตั้งตามชื่อใครคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยครับ